เฮ้ยพวกแกวันนี้เรียนเสร็จเราไปกินนมปั่นกันไหม
เออ ก็ดีนะ วันนี้พ่อกับแม่เราโอนตังมาให้ตั้งห้าพันไปใช้กันเล่นๆดีกว่าเนาะ ไปด้วยกันนะเบียร์
ไปด้วยกันนะเบียร์
ได้สิ ไปสิ พอดีเลยเราว่างๆอยู่อ่ะ
เออจ๋าพ่อกับแม่แกทำงานอะไรนะ
อืมคือพ่อกับแม่เราทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันปตทอ่ะ
เอาแล้วเบียร์ล่ะ
เออคือคือเออพ่อกับแม่เรามีเอ่อธุรกิจส่วนตัวอะเออ
อ๋อ
ว่าแต่เย็นนี้เราจะไปกินอะไรกันอ่ะแก เอาอะไรดีคะ
อ๋อ
เท่าไหร่คะ
ไอ้แกเย็นนี้อย่าลืมที่เรานัดกันไว้นะ
ได้สิ
เดี๋ยวมารับนะ
แก แกอย่าลืมมารับเขานะ
เดี๋ยวเขามารับนะ ตอนเย็น
ขอบใจพวกแกมากบ๊ายบายขับรถดีๆนะ
จ้า บ๊ายบาย จ้า
แม่ ขอเงินหน่อยเด้อมื้อแรกเสียเงินไปเฮ็ดรายงาน เอามาพันหนึ่ง
เอาจัก เอาจักบาทละลูก
แกยังว่าพันหนึ่ง
แม่กับมีอยู่สำนีหนึ่งแม่ลูก โอ้
แม่ ขอเงินพันหนึ่งให้ซ้ำนี่ติแม่
แม่มีอยู่สำนีเนาะลูกแม่ก็หาเสากินคำ
แล้วงานเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนะมันมาได้เงินติเงินไปไสเบิด
เงินที่แม่หาได้มาทั้งเบิดแม่ก็ให้อีหลาไปเรียนมาได้ดิลูก
มันบ่แม่นดอกอุ้ยจนเบื่อ
โอ้ เบียร์อีหลาอย่าไปลูก
สามคำจำไว้กำลิขิต ให้ชีวิตไม่คืนสูงและตกต่ำ ใครเคยทำดี กรรมดียอมช่วยหนุนนำใครเคยก่อกรรมทำ
แกดูสิลูกชิ้นร้านนี้อร่อยนะแกลองชิมดูสิเนี่ยอ่ะ แกชิมดูนะอร่อยจริงๆเออพรุ่งนี้เราไปเสริมไทยกันไหมอ่ะ
เออก็ดีนะ แกไปไหมจ๋า
เออ ใช่ช่วงนี้อากาศร้อนอ่ะ
เอาเราไปเลย
เฮ้ยแก แกดูสิพี่คนนี้อ่ะฉันชอบมันตั้งนานแกหล่อไหมอ่ะ
แฟนฉันแฟนฉัน
ของฉันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
หล่อมากอ่ะใช่ไหมแกดู
เธอคบกับฉันนะ
หืมเฮ้ยพวกแกว่าไหมกับข้าวร้านนี้อร่อยเนาะ
ใช่อร่อยมากเลยอิ่มมากเลยวันนี้อะ
งั้นพรุ่งนี้เรามากินใหม่เนาะ เฮ้ยแกพวกแกแป๊บนึงนะมีสายเข้าอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮะ แม่
แกเป็นไร
แม่ฉัน
แม่เธอเป็นไร
แม่ฉันเข้าโรงพยาบาล
เป็นไรเหรอป้าป้าเราไปดูกันเถอะ เราก็รู้
สามคำจำไว้กำลิขิต ให้ชีวิตไม่คืนสูงและตกต่ำ ใครเคยทำดี กรรมดียอมช่วยหนุนนำใครเคยก่อกรรมทำ